สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
จ้าค่ะน้องถูกใจค่ะ
ถูกใจวันนี้หนูมีเพื่อนมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นหลานๆของครูนกเล็กเองอยู่ที่ต่างจังหวัดวันนี้มาเที่ยวพาน้องถูกใจมาหาญาติพี่น้องด้วยนะคะ มีน้องอะไรบ้างหนูชื่ออะไรลูก
เปตองค่ะ
น้องเปตองหนูคะ
ลูกปัดค่ะ
ลูกปัดหนูละคะ
น้องเป้ย
น้องเปยวันนี้ก็ไม่มามือเปล่าด้วยนะ มีของเล่นมาฝากด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นม้าโยกนะคะมาม้าโยกฝึกการเรียนรู้ของ
แม่จ๋าหนูขี่
Hiq วันฮะ
แม่จ๋าหนูขี่ก่อน
หนูขี่ก่อนเหรอหนูจะขอขี่ก่อนใช่ไหมโอเคได้มันก็จะเป็นม้าโยกแบบให้ให้เด็กๆขี่นะคะ เล่นกันเป็นคู่ จับคู่กันยังจับคู่กันยังเนี่ยอ๋อจับคู่กันแล้วใช่ไหมโอเค <laughs> เป็นคู่เขามีพวกอ่ะนี่แกะออกมาอึ๊บว้าวอ่ะดึงออกมาเลยว้าว
ว้า
ว้า
ว
วขอสูบก่อนอ่าพี่เสียสละให้น้องก่อนนะแป๊บนึงนี่มีที่มีที่จับด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องหารูสูบก่อนยังหาไม่เจอรูสูบมันอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคนี่รูแรกเป็นรูใหญ่นะคะต้องใช้หัวใหญ่อ่ะถูกใจสูบโอ้ได้เออสู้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 
ตามมานะ
เอ๊บ
หนูสินะ
อ่าไหนใครจะขี่ก่อน
เล็กก่อนตัวเล็กก่อนตัวเล็กคู่เล็กก่อนคู่เล็กก่อน
อ่ะ อ่ะคู่คู่เล็กก่อนเอาไหลอ่ะอ่ะจับตรงนี้ถูกใจจับตรงนี้เออคนละฝั่งอ่ะ
อ่ะกระเดิบเดิบอ่ะ
อ่ะนั่ง
อ่ะ
มันแบบคือต่างคนต่างหนักมันเลยหักลงไปมันไม่ได้
ได้ได้ได้ครับไปได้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 
เออเออจำนั้นนั่นแหละอ่ะ
เอา เออเออเออเอาโอเค
ต้องนั่งสองคนนะเนี่ยพี่กี้นั่งสอง
นั่งเลย นั่งได้ทีละคนลูกนั่ง
ไปเว้ยไปนั่ง
ผัดกัน
อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาผัดกันผัดกันถูกใจผัดพี่บ้าง
ให้พี่ก็นั่ง
ถูกใจ
อันนี้สองคนอันนี้สองคนนะอันนี้สองคน
อ่า
แล้วหกยาย
ไม่สนใจถูกใจแบ่งด้วย
ไม่ต้อง
ยายแบ่งพี่กับมั่งลูก
ถูกใจแบ่งด้วย เอออ่ะ
ยายพี่ก็มั่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาเก็บนะ
มาแล้ว
แป๊ว แป๊บเลย
เรียกเลย
วัน
ไม่ขึ้น
ว้าวว้าวมันติแตกนะผู้ใหญ่น่ะ
ออกเปิดออก
อ่ามีคนแล้วมีคน
อ่ะอ่ะผัดกันผัดกัน อ่ะ
เดี๋ยวทำไมทำไมทำไมเดี๋ยวโดนหัวโดนหัวอ่ะ
พอดีถูกใจอยู่เล่นอยู่นู่นไม่มีคู่มานี่มีคู่พอดี
เหนื่อยนะใครจะเหนื่อยกันเนี่ย
เหนื่อยไหมลูก
ปวดขา
ปวดขาอ่ะปวด
เอาบท
ตาโดนตก
น้องติดตกนะ
แน่นๆนะ
ขยับเข้ามา
ถอยถอยถอย
ถูกใจ
ไป โอ้โหโยกดีจังเลย
โยกมาก
โอ้ยกระเด็นเลย
เอานั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน
กระเด็นเลยอ่ะ
โอ้โหโยกอย่างแรง
อย่างแรงเอายกแรงๆเออ เออ
โอ้โห
ตัวลอยตัวลอย
โอ้โห โอ้
ปิวเลย ปิวเลย
อยากให้พี่ก็เล่นมั่งลูก
คือยายมันกันละ ฮะ
อ่า
นั่งนั่งนั่ง
เอา
ยืนร้องเลย
เอา เอา สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เด้งดึงดึงดึงเลย
เด้ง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 
อ่ะเด้ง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  โอ้ โอ้ เอาไป
ไปจบคลิปแล้ว
ลง เอา
เล่นเลย
พอเล่นอย่างนี้
เดี๋ยวเขาจะเอานั้นมาเล่นด้วยอ่ะ